ที่ยึดโทรศัพท์ติดรถยนต์ สั่งมาจาก ลาซาด้า ราคา 80 กว่าบาทไม่ถึงร้อยจะได้เรื่องไหมเนี่ยครับ ลองมาแกะกล่องดู เปิดออกมาก็ ห่อพลาสติกมาง่ายๆ2ชิ้น แกะออกจากห่อพลาสติก ดูผิวพลาสติกก็เนื้อใช้ได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นส่วนขา เนื้อพลาสติกนี่ ถือว่าเก็บงานมาดีนะฮะไม่มีตะเข็บ งานดูเรียบร้อยดีเนื้อพลาสติกก็ดูดี ลองหมุนจุดเชื่อม จุดไขต่างๆ แน่นหนาใช้ได้นะครับ อันดับแรกเราก็มาลองสปริงดูสิ จุดสีแดงจะเป็นยางนะครับ กันโทรศัพท์เป็นรอย เรามาประกอบกันก่อน ไขเกลียวตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็วางลงไป ส่วนหัว แล้วก็ เอาตัวนี้มาดันเข้าไปให้ ดังกรึบ ดันให้สุด แล้วก็ไขเกลียวระวังอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ ไขอย่าให้ปีนเกลียวนะครับค่อยๆไข แค่นี้เองก็ประกอบเสร็จแล้วครับ ลองหมุนดูก็แน่นดีใช้ได้เหมือนกัน จุดนี้จะเป็น จุดที่สามารถไขออกมาแล้วยื่นแขนออกมาได้ยาวอีก ลองล็อกดูลอง ดันเข้าไปดู แน่นดีเหมือนกันครับ ไม่ขยับ แน่นใช้ได้ ลองหมุนจุดยึดองศาอีกที ผมลองโยกแรงเหมือนกันนะครับ ถือว่าแน่นหนาดีเหมือนกัน ลองบีบสปริงดูอีกครั้ง เวลาใส่ให้ประคองตัวล่างไว้นะครับ นี่ทำให้ประคองตัวล่างไปจะหนีบโทรศัพท์แรงมาก สปริงค่อนข้างแข็งเลยนะฮะ ลองไปดูส่วนล่างตัวนี้เป็นตัวกด ค่อนข้างแข็งเลย ไว้กดล็อก เวลาติดตั้งให้ดึงพลาสติกด้านล่างออกนะครับ ดูเหมือนเขาจะใส่ กาวสองหน้ามาให้ ก็สามารถนำ พลาสติกออกแล้วไปยึดติดได้เลย ดึงพลาสติกตัวนี้ออกนะครับ งานเรียบเนียนสวยดี ผมลองเอาไปติดกับคอนโซลหน้ารถ แบบนี้นะครับ ส่วนท่านอื่นอยากติดตรงไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ติดกระจกก็ได้ ตอนนี้ผมลองเอา โทรศัพท์หนีบกับตัวยึดตัวเนี้ยแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปออกมา ถือว่านิ่งใช้ได้นะครับ ที่สั่นๆนี้เป็นที่เลนส์โทรศัพท์ผมเอง ทำตกมาแล้วเลนส์ค่อนข้างสั่นไม่ค่อยดีเหมือนเท่าไหร่ ถือว่าคุ้มราคาครับไม่ถึงร้อย ก็ใช้งานได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจ้า